มันมีคำถามจริงๆมันมีคำถามจะอยากให้คุณอี้ได้ดูด้วยเพราะมันตามไปที่คำว่าถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านอนุญาตผมก่อนอนุญาตไหม
ได้อนุญาต
มันมีภาพที่เขาไปถ่ายรูป
อ่า
ท่านน่ะ
อ่า
ยืนหยุดกับรถขึ้นไปขับรถ บิณฑบาตอันเนี้ยผมขออนุญาตนะ
ได้
อีกทีมันทำให้คนไม่เชื่อท่านไงไม่ศรัทธาท่านไงถ้าเรามีภาพขอเปิดนะได้นะ
ได้
เนี่ย มันก็เลยทำให้คุณอี้เนี่ยต้องพูดอย่างนี้ไหมคุณอี้ได้ดูคลิปนี้หรือยัง
ครับ ผมได้เห็นได้ดูนะครับก็หลายคนก็ไม่สบายใจแต่ว่าอย่างที่ว่านะครับพระเนี่ยศีลเนี่ยคือความสำรวมที่ผมเรียนไปและยิ่งพระเนี่ยความคาดหวังในการที่จะมีศีล227ข้อที่อาจจะไม่ต้องถึงขนาดสมบูรณ์ 100% แต่ว่าต้องไม่มีสภาพแบบนี้ครับ
ฮะคืออย่างนี้ผมเนี่ยภาพเนี้ยเขาบอกว่าด้วยความไม่สบายใจนะหลวงพี่ธีระไม่ได้ว่าอะไรเขาบอกก็อย่างเงี้ยพอท่านจะมา 20,000 ล้านเขาก็เฮ้ย อย่างนี้ยังไม่ชอบเลย
อธิบายนะ ภาพนี้เนี่ยแอบถ่ายอีซอไปแอบถ่าย
เฮ้ยท่านอย่าไปพูดใครแอบถ่ายเราก็ไม่รู้
ไม่ ก็เขาบอกเองอีซอไปแอบถ่าย ถามว่าผิดกฎหมายไหมอันนี้ข้อที่หนึ่งนะสองบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสี
ผมให้โอกาสอธิบาย
คือใช่ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่อาตมาเดินรอบตลาดนะฮะเดินรอบตลาดจบและจะกลับละ นะจะกลับแล้วก็เอาของขึ้นรถนะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยอาตมา จะไปศึกษาต่อปัจจุบันนี้อาตมากำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาโท กำลังจะไปต่อ ปรากฏว่ามันมีน่าจะกลุ่มคนที่แอบถ่ายนะเอาอาหารมาใส่บาตรนะตอนนั้นอาตมาไม่มีบาตรแล้วนะบาตรเอาเก็บไว้ในรถแล้ว
เดี๋ยวท่านกำลังบอกว่าท่านเดินรับบาตรก่อนรอบตลาด
รอบตลาด
แล้วท่านก็เอามาเก็บในรถ
เตรียมจะกลับแล้ว
แล้วก็มีกลุ่มคนสร้างภาพมาใส่บาตรท่านทีหลัง
ใช่
ต่อครับ
พอรับบาตรเสร็จอาตมาก็ ไปมหาลัย นะ
ที่จะไกลจากตรงนี้ไหม
ก็ไกลอยู่
ไกลนะ ท่านก็เอาของใส่บาตรชุดสุดท้าย ใส่หลังรถอย่างที่เห็น
ใช่
แล้วก็ขึ้นรถเพื่อจะไปศึกษาต่อเอาแล้วของตรงนั้นล่ะ
ใช่ ของตัวนั้นเนี่ยอาตมาเนี่ยเรียนเสาร์อาทิตย์ใช่ป่ะก็ไปเรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์ปกติเนี่ยอาหารเนี่ยก็จะมีสุนัขเป็นร่วม20ตัวนะ10กว่าตัวเกือบ20ตัวแล้วก็มีคนงานแล้วก็มีลุงเนี่ยมีคุณแม่ซึ่งคุณแม่เนี่ยที่อยู่ที่สำนักนี่ก็74แล้วนะ ก็เป็นอาหารที่บิณฑบาตเนี่ยอันนี้ไม่ได้เยอะนะเขาบอกว่าเยอะจนเกินจริง
มันมีสองคลิปมันมีสองคลิปมีรถสีขาวกับมีรถสีแดงๆใช่อันนั้นท่านขับเลยเอง
ไอ้รถสีดำ รถสีดำนี่มันเมื่อ 4 5 6 ปีแล้วมั้ง นะซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของหมอปลา ที่ทะเลาะกับหมอปลาหมอปลาไปแอบถ่ายตามถ่ายอาตมาร่วม2 เดือนนะ
อ้าวถ้าอย่างนั้น
เขาพูดเองนะ
ท่านเปิดนะ
ใช่
คือท่านเปิดเมื่อวานนี้หมอปลาเขาพูดอย่างนี้นะว่าเขามีเรื่องกับท่าน แล้วก็ตามถ่ายท่านอย่างที่ว่าท่านน่ะขับรถไปรับบิณฑบาตอย่างนี้แล้วขับรถเข้าไปในบ้านสีกาด้วยเขาพูดอย่างนี้เลย
ก็ วันนั้นเนี่ยโยมแม่ก็พูดถึงโยมแม่เนี่ย
อ๋อ
74เนี่ยเขาผ่าตัดหัวเข่า สองข้างเลยนะ ผ่าตัดเสร็จแล้วมันใส่หนองก็ต้องไปแก้อีกคือผ่าแล้วผ่าอีกอ่ะหัวเข่าอ่ะ
ผมให้โอกาสท่าน
อาตมาก็บิณฑบาตแล้วมันมีหมาที่บ้านน่ะ
อันนี้พูดถึงรถขาวแล้วนะรถขาวแล้วนะอ๋อรถดำ5-6
ไป ใช่รถดำรถดำรถดำ
ปี
รถดำที่หมอปลาเนี่ยไปแอบถ่ายอาตมาอยู่2 เดือนเพื่อที่จะมาปิดล้อมรถอาตมาตรวจค้นรถอาตมา ในวันนั้นเนี่ยอาตมาไปสอนนักเรียนพอเข้าไปที่บ้านเอาข้าวให้หมานะฮะแล้วก็อาตมาก็ออกมาไม่ถึง10 นาทีอ่ะก็ออกมา ปกติมาก็ขับรถไปเรียนเลยไปสอนเลยไปสอนนักเรียนเลยเสร็จแล้ว วันนั้นจะเผอิญว่าเหมือนกับกรรมมันส่งผลน่ะ ไปจอดรถแล้วก็นั่งยืนคุยโทรศัพท์อยู่ตรงนั้นนะประมาณสักร่วม20 นาทีอ่ะ
หลวงพี่
จนกระทั่งหมอปลานี่เอารถมาปิดล้อมอาตมาแล้วก็ตรวจค้นเมียหมอปลาเนี่ยเป็นคนไปตรวจค้นรถอาตมา
คือผมชี้แจงตรงนี้ก่อนนะ
ก็ใช้อำนาจอะไรใช้กฎหมายอะไร
ผมเข้าใจหมอปลาผมชี้แจงตรงนี้ด้วยแล้วผมชี้แจงกับหลวงพี่นะผมให้โอกาสหลวงพี่พูดนะแต่ว่าทั้งหมดนี้ ผมรับประกันว่ามันจะถูกตัดคลิปส่งไปที่เขาแน่ไม่ใช่ผมนะหมายถึงเดี๋ยวจะมีคนตัดท่านต้องจะชี้แจงกับเขานะหมอปลา
เข้าใจ
หลวงพี่ธีระก็พูดในมุมหลวงพี่ธีระนะหมอปลาก็มีสามารถอ้าวต่อส่วนคลิปขาวนั่นท่านบอกว่าท่านจะไปเรียนต่อคลิปรถขาว แล้วท่านก็เอาสิ่งที่บิณฑบาตเนี่ยไปจุนเจือทั้งผู้ยากไร้ทั้ง
ใช่ อาหารไม่ได้เยอะนะ คือเวลาบิณฑบาตเนี่ย ธูปเทียนขวดน้ำดื่ม ช่อดอกไม้เต็มแล้วใส่ย่ามเต็มแล้วนั่นมันแค่3 ย่ามเองนะ มันไม่ได้เยอะนะ แต่ว่าเวลาผอ.สำนักพุทธให้ข่าวเนี่ยบอกว่ามันไม่ถูกต้องไม่เหมาะไม่ควรมันไม่ถูกไม่ต้องไม่เหมาะควรไงมันเป็นกิจวัตรประจำวันของพระรูปหนึ่งที่ดำเนินชีวิตมาอาตมาบิณฑบาตที่นี่13 ปีแล้วนะ
อ้าวผมให้ท่านชี้แจงเสร็จแล้วนะคุณอี้
ครับ
ไม่เหมาะไม่ควรส่วนใหญ่จะพูดคำนี้เพราะว่าการบิณฑบาตต้องเดินถูกไหมคุณอี้ต้องเดิน
คืออันนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับในมุมผมนะ
แต่อันนี้มันเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มาก
เล็กๆน้อยๆหมายความว่า พระบางท่านเนี่ยก็เดินไม่ไหวท่านก็นั่งบ้างยืนบ้างแต่ว่าโดยปกติก็ต้องเดินไปเพื่อไปโปรดสัตว์เป้าหมายไม่ได้เพื่อหากินแต่เพื่อไปโปรดสัตว์ไปหาญาติโยม
ก็นี่ไงพอขึ้นรถคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ไง
ต้องทำ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมว่าอนุวัตได้ไม่ได้เรื่องเลวร้ายขนาดที่ว่าเสียหายเพราะว่าบางที่ระยะทางไกลมุดตลาดไปวัดที่ต่างๆเนี่ยมันก็มีความจำเป็นบ้างไม่ได้เรื่องในมุมผมไม่ได้เรื่องเสียหายใหญ่โต
อ๋ออนุวัตได้ ทีนี้คลิปนี้มันก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่า
ครับ
เขาไม่เชื่อมั่นในตัวหลวงพี่ธีระกันไง
ก็อันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับท่านพระอาจารย์ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าโลกสังคมปัจจุบันนี้การตรวจสอบการตั้งข้อสังเกตการสงสัยเมื่อเราสงสัยใครแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ยิ่งท่านเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงท่านไปไหนก็มีคนรู้จักเนี่ยก็จะถูกตรวจสอบเยอะหน่อยนะครับก็จะมีการจับจ้องเรียกว่าการจับจ้องคือว่าการถ่ายคลิปถ่ายอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ไปแชร์ในโลกออนไลน์บ้างเพื่อตั้งข้อสังเกตทีนี้มันประกอบกับพฤติกรรมที่สั่งสมเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับมามันก็ทำให้เกิดผลลัพธ์คือวันนี้คือความศรัทธาเชื่อมั่นที่มีต่อท่านและมันจะผ่านไปถึง องค์ประกอบอื่นๆด้วยหรือไม่เนี่ยผมก็ไม่อยากจินตนาการผมถึงย้ำเลยครับว่าพระภิกษุสงฆ์เนี่ย ต้องเป็นเสาหลักเหมือนที่ท่านพุทธทาสเหมือนกันนะไหว้ท่านบอกว่าไหว้พระพุทธอย่าไปสะดุดพระทองคำไหว้พระธรรมอย่าไปขย้ำเอาใบลานไหว้พระสงฆ์อย่าไปงงถูกลูกชาวบ้านอันนี้ความหมายคือว่าไหว้อะไรก็ให้ถึงแก่น จะศรัทธาจะนับถืออะไรให้ถึงแก่นอย่าเอาแต่เปลือกอย่าเอาแต่กระพี้อย่าเอาแต่ตั้งคำถามว่านั้นเป็นอะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายพอกลับมาดูตัวเองคนเราเนี่ยเวลามองใครว่าเป็นอะไรอย่างไรนั้นอ่ะมันอยู่ที่ใจของเขาเองว่าเป็นอย่างไรด้วย
ปัญหานะโยม <coughs> เฉพาะตัวอาตมาเป็นการสะท้อนปัญหาของสังคมในมุมมองของสังคมซึ่งมองด้วยอคติ ในโลกแห่งความเป็นจริงนะคุณโยมนมาบอกว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยพระสงฆ์ในยุคปัจจุบันเนี่ยจะดำรงอยู่ชีวิตอยู่ลำบากมากถ้าหากว่า ใครมีกล้องมีมือถือก็แอบถ่ายแอบถ่ายแอบถ่ายแล้วก็ส่งลงโซเชียลแล้วก็ วิพากษ์วิจารณ์โดยปราศจากข้อมูลข้อเท็จจริงนะฮะเนี่ยอันตราย ต่อพระพุทธศาสนาถ้าสังคมดำรงสภาพอยู่อย่างนี้นะแล้วใช้สื่อลักษณะจับผิดพระสงฆ์อย่างนี้นะพระสงฆ์ในเมืองไทยสูญพันธุ์แน่อาตมาบอกอย่างเงี้ย
เอาไหนๆนะหลวงพี่พูดผมก็อุตส่าห์ แล้วเราทำไม่ให้เขาถ่ายได้ไหมล่ะ เราทำไม่ให้เขาถ่ายได้ไหมผมถามจริงๆ คือสมมุติ
อย่างภาพเลยนะ
เนี่ยหลวงพี่รู้อยู่แล้วว่าผมต้องถ่ายเนี่ย
ทำคือความหมายคือทำอะไรแล้วถ่ายลงมาแล้วไม่เสียหาย
ประมาณนั้นน่ะ
ต้องถ่ายอยู่แล้ว
เอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเรื่องขับรถยนต์นะฮะทำไมจะ มาเป็นข่าวเฉพาะอาตมาจับจ้องเฉพาะอาตมาขับรถยนต์นี้มีใบขับขี่ใครอนุญาตมหาเถรสมาคมเป็นคนอนุญาตนะ ให้อาตมาไปทำใบขับขี่ อาตมาเนี่ยอย่าหือเพราะว่ามันมีข้อเท็จจริง ปีประมาณ 4647 เนี่ย มาภาษาอาจจะจำไม่ได้นะ มหาเถรสมาคมประกาศให้ ทำใบขับขี่ได้อาตมาเนี่ยก็รีบไปทำพอรีบไปทำเสร็จเนี่ยหลังจากนั้นมาไม่กี่เดือนน่ะ ก็มีการห้ามทำนะฮะห้ามทำตอนก่อนที่จะไปทำนี่นะขนส่งเนี่ยเขาโทรเช็คคณะสงฆ์แล้วโทรคณะใช่โทรพรบแล้วอะไรอีกถึงเขาถึงทำให้อาตมามีใบขับขี่และที่สำคัญที่พูดเรื่องนี้ก็คือว่า สงฆ์ทั่วประเทศประมาณ 30% อาตมาพูดง่ายๆจาก 100% 30% เนี่ยขับรถยนต์ เนี่ย
นะฮะแล้วฮะ
ในทั่วประเทศนะ
ผม
ผมเคยได้ยิน
ฝ่ายรายการคุณตัดคลิปนี้ได้เลย <laughs> เอาเฉพาะท่อนเนี้ยผมเชื่อว่าเป็นล้านอ่ะเอาคุณถือแล้ว
ผมเพิ่งเคยได้ยินนะแต่ไม่เป็นไรผมไม่ว่าท่านท่านว่าไงก็
คือต้องมองปัญหาความจริงนะเวลามองปัญหาเรื่องบิณฑบาตเรื่องยืนบิณฑบาตนะมันไม่ใช่เฉพาะปัญหาตัวอาตมาในกรุงเทพในต่างจังหวัดในปริมณฑลมันเต็มไปหมดเลยยืนบิณฑบาตไม่ใช่ปล่อยให้หลวงพี่น้ำฝนไปโชว์แอคโชว์เก่ง ไล่จับเฉพาะนครปฐม อาตมาพูดถึงเนี่ยพูดถึงปัญหาของคณะสงฆ์ทั่วทั้งสังฆมณฑล
ไม่หลวงพี่น้ำฝนน่ะเป็นพระวิญญาธิการที่ดูแลอยู่4จังหวัดนั้นท่านจะให้แกไปจับทั่วประเทศไม่ได้แต่อย่างที่ผมบอกคุณอี้ คิดผมว่าคิดเหมือนกันคืออย่างนี้
ถ้าขับรถตะกี้ขับรถด้วยเหรอฮะผมไม่
ท่านรู้อยู่แล้วเอางี้ถ้าคุณอี้บอกว่าท่านอะตัวท็อปตัวตึงอยู่แล้ว <laughs> ผมหยิบกล้องขึ้นมาผมก็ต้องรอถ่ายทีละพระทีละ
พระดังพระดัง
ท่านรู้ผมถามนะ อีกไม่กี่เดือน สำนักงานพระพุทธธรรมที่ท่านว่าก็ยกเลิกการให้พระไปทำแบบขี่เมื่อ10 กว่าปีก่อนถูกไหมให้ทำแปลว่าเขาก็รู้แล้วว่าไม่เหมาะท่านเองก็รู้แล้ว ไม่ขับได้ไหมประมาณอย่างเงี้ยไม่ขับได้ไหมมีใบขับขี่ก็ช่างมันไม่ใช้ไม่ขับได้ไหมผมถามงี้ดีกว่า
คือเขามีข้อยกเว้น คนหลวงพี่น้ำฝนก็พูดว่ามีข้อยกเว้นสำนักพุทธก็มีข้อยกเว้นบอกว่าถ้ามันอยู่ชนบทอยู่ห่างไกลอาตมาเนี่ยก็อยู่ชนบทอยู่ห่างไกล เดินบิณฑบาต20 กิโลไหวเหรอใช่ไหมคณะสงฆ์มันก็ขับอันนั้นนั่นมันทางคือ ห้ามจุดหนึ่งห้ามสถานที่หนึ่งแล้วไปอนุโลมอีกที่หนึ่งเนี่ย
ฮะ
มันใช่เหรอใช่ระบบการปกครองใช่ระบบกฎหมายที่ดีเหรอ
ฮะ
ใช่ไหม แล้วเวลานั้นเราก็พูดให้เสียหายเนี่ยทำไมไม่พูดแนวปฏิบัติให้มันเหมือนกันมีมาตรฐานเดียวกันกฎหมายมาตรฐานเดียววิธีปฏิบัติมาตรฐานเดียวคุณต้องมีทางออกให้กับสังคมไม่ใช่ เปิดพื้นที่เอาไว้โชว์
คืออัน
แอคโชว์หล่ออยู่
อ้าวเชิญ
ไม่ใช่ฮะ
ส่วนใดส่วนหนึ่ง
คือ อันนี้ถ้าพูดโดยโครงสร้างนะครับอันนี้คือการออกแบบที่พระเจ้าวางไว้ให้ว่าศรัทธาญาติโยมเนี่ยพึ่งปัญญาพระพระพึ่งศรัทธาโยมคือว่าเรามีปัจเจกพุทธเจ้าที่ไม่ได้วางระบบไม่ได้ออกแบบนี้แต่ว่าสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันที่ท่านวางเนี่ยคือว่าให้ฆราวาสญาติโยมกับพระเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กันถ้าท่านเองทำเองได้ทุกอย่างทำธุรกิจด้วยขับรถขับลาด้วยเงินทองต่างๆหาเองได้ด้วย ต่อไปก็แยกส่วนกันไปนั่นแหละจะนำมาซึ่งความเสื่อมของพุทธศาสนาอย่างแท้จริงเพราะว่าจะไม่มีใครศรัทธาเพราะทำไมท่านถึงบอกว่าต้องแยกตัวเองออกไปไม่ต้องทำมาหากินไม่ต้องไปคิดเรื่องเงินเรื่องทองไม่ต้องคิดเรื่องสตรีไม่ต้องคิดเรื่องครอบครัวเรื่องสะสมโภคทรัพย์ทั้งหลายลาภสักการะทั้งหลายเนี่ยก็เพื่อให้ปฏิบัติไม่ต้องท่านจะได้ไม่ต้องลำบากไปหาเงิน
ฮะ
20,000 ล้านไม่ต้องไปปีนเสาเพื่อเรียกร้องเงิน100 ล้านท่านจะได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างจริงจังแล้วท่านจะได้ซื่อสัตย์ต่อตัวเองด้วยว่าท่านรู้อยู่แล้วว่าท่านปีนเสาเนี่ยท่านไม่ได้ไปศึกษาปฏิบัติธรรมกับเทวดาอะไรหรอกเนี่ยคือสิ่งที่ท่านยังรักษาศีลไม่บริสุทธิ์ตรงนี้มันก็เลยทำให้มันย้อนกลับมาว่าท่านมีมลทินมีความด่างพร้อยซึ่งอันนี้ผมไม่อยากจะไปก้าวล่วงท่านนะแต่ว่าสิ่งที่ท่านผมฟังรายละเอียดมาทั้งหมดเนี่ยผมเนี่ยพูด แต่ความจริงใจพูดจริงจังกับท่านด้วยความเคารพท่านเนี่ยอยากให้ท่านปรับปรุงตัวแต่ท่านก็ยังเอาเรื่องที่มันไม่จริงมาบิดไปบิดมาบิดมาบิดไปจนมันกลายเป็นเรียกว่าเนื้องอกของศาสนาครับผมว่าอันนี้ด้วยความเคารพจริงๆนะครับมันจะเป็นบาปเป็นกรรมกับตัวท่านเองตลอดไปด้วยนะครับ
สนับสนุนโดยแอปเบอรี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่